สวัสดีพี่น้องชาวไทยทุกท่านวันนี้กลับมาพบกับติงลี่อีกเช่นเคยนะครับที่อีซูซุคิงยนต์สาขานางรองนะพี่น้องที่เข้ามาแล้วรบกวนกดติดตามกด Subscribe นะครับเพื่อที่จะไม่ได้พลาดในคลิปต่อไปนะครับวันนี้กลับมาพบกันวันที่ 3 นะครับพฤศจิกายน 2563 วันนี้ฤกษ์ดีนะครับส่งมอบรถ นะครับ ให้กับคุณไกรวิทย์นะครับเป็นตัวนี้เลยนะครับเจ้าตัวแคป 1.9S สีขาวราคา 605,000 บาท วันนี้คุณแม่บอกว่า มาเอาเลขเครื่องไปงวดที่แล้วถูกหวยด้วยครับ200 บาททั้งบนทั้งล่างนะครับเดี๋ยวไปดูการส่งมอบกันเลยครับ รุ่นนี้จะเป็นรุ่นตัวเริ่มต้นนะครับเป็นรุ่นที่ขายดีที่สุดของ isuzu นะครับ ไฟหน้าก็จะเป็นแบบไฮโดรเจนนะครับรุ่นนี้นะครับ ตอนนี้ลูกค้าได้เลือก 9:09 น.นะครับ คือรุ่นนี้ลูกค้าก็เอาไปแต่งตามสไตล์ของตัวเองนะครับไม่ว่าจะเปลี่ยนแม็ก นะครับหรือว่าจะ ใส่ฝากระโปรงแคปร่านะครับตัวนี้คือเป็นรุ่นที่ประหยัดที่สุดแล้วครับของ isuzu แล้วก็เป็นรุ่นที่ขายดีที่สุดของ อีซูซุคิงยนต์สาขานางรอง ครับตอนนี้ลูกค้าก็รอเลิกนะครับ 9:09 น.นะครับตอนนี้คุณแม่มาเองครับผม ครับตอนนี้ก็ถ่ายรูปส่งมอบนะครับผม ลูกค้าได้เลือกอยู่ที่ 9:09 น.นะครับผม ขอบคุณมากครับลูกค้าที่เข้ามารับชมนะครับในช่องทาง YouTube นะพี่น้องชาวไทยทุกท่านนะครับ ก็รบกวนนะครับ พี่น้องกดติดตามแล้วก็กด Subscribe นะครับเพื่อที่จะไม่ได้พลาดในคลิปต่อไปที่ติงลี่จะลงนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ